สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ปลากระป๋องผัดไข่ค่ะ เมนูเรียกน้ำย่อยแต่อร่อยลืมอิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ค่ะ ก็จะมีปลากระป๋องจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไข่ไก่ หอมแดง พริกแดง มะนาว กระเทียม แล้วก็ต้นหอมค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็มาตอกไข่เตรียมไว้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็นำไข่ไก่ที่เราตอกเตรียมไว้เทลงได้เลยค่ะ วันนี้พี่ขวดใช้ทั้งหมด 3 ฟองนะคะ ที่พี่ขวดให้นำไข่มายีก่อนในช่วงแรกก็เพื่อว่าเวลาที่เรานำไปผัดในปลากระป๋องนะคะ ไข่ของเราจะยังคงรูปสวยงามค่ะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอให้ไข่เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงก่อนค่ะ พอดูว่าไข่เขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็เริ่มยีไข่เขาได้เลยค่ะ ไข่เขาจะติดติดกระทะนิดนึงแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากนำไข่ลงมาผัดก่อน เราสามารถนำไข่ไปผัดพร้อมกับปลากระป๋องก็ได้ค่ะ แต่พี่ขวดว่าผัดแบบนี้เนี่ยมันจะสวยน่าทานกว่านะ เนี่ยนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนำขึ้นพักไว้ก่อนได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมในส่วนของปลากระป๋องนะคะ เราสามารถใช้น้ำมันเดิมที่เราทอดไข่เมื่อกี้นี้ได้เลยนะคะนำกระเทียมสับลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเจียวกระเทียมให้หอมเลยนะ สำหรับปลากระป๋องผัดไข่เนี่ยนะคะ จะเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ว่าอร่อยมากค่ะ ประหยัดด้วยนะ เพราะว่าปลากระป๋องเดี๋ยวนี้ก็คือแค่10 กว่าบาท วันนี้พี่ขวดใช้ทั้งหมด2กระป๋องนะคะ ก็ไม่เกิน40 บาทก็อร่อยได้แล้วสำหรับเมนูนี้ค่ะ พอดูว่ากระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วนะคะ คราวนี้เราก็นำปลากระป๋อง อันนี้พี่ขวดใส่ถ้วยเตรียมไว้นะ 2 กระป๋อง เทลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเทปลากระป๋องลงไปแล้ว ให้เราปรับไฟเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เพราะว่าในปลากระป๋องเขาจะหวานนะ บางทีมันจะไหม้ง่ายค่ะ เราก็จะรอให้ปลากระป๋องของเราเขาอุ่นๆขึ้นมาสักหน่อยนึงก่อน ใครชอบทานเป็นตัวแบบนี้ จะผัดเป็นตัวแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าใครชอบทานแบบเป็นชิ้นเล็กๆ ก็สามารถ ตัดเขาสักหน่อยนึงก็ได้ค่ะ พอดูว่าปลากระป๋องของเราเริ่มร้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ก็ให้เราใส่ซอสหอยนางรมลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายตัดรสเล็กน้อย ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าในปลากระป๋องเขาก็จะมีความหวานอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับชิมรสชาติได้นะ เพราะว่าในปลากระป๋องแต่ละยี่ห้อเขาก็จะรสชาติต่างกันนะคะ พอดูว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำไข่ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เทลงคลุกเคล้าได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานำไข่ไปผัดก่อนเนี่ย ไข่เขาก็จะได้เป็นชิ้นๆแบบนี้ให้เห็นเนาะ ก็ดูน่าทาน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบผัดเละรวมกันไปเลย ก็สามารถนำมาผัดพร้อมปลากระป๋องแบบนี้ได้ค่ะ พอคลุกเคล้าเข้าที่ดีแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่หอมแดงกับพริกแดงลงไปได้เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตัวพริกแดงกับหอมแดงเราไม่จำเป็นต้องผัดจนสุกนะ ก็คือใช้ความร้อนนิดหน่อยพอค่ะ นี่เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลย พร้อมเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ เมนูนี้นะ ปลากระป๋องผัดไข่ทำง่ายทานอร่อยที่สำคัญ ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยหมดหม้อไม่ทันรู้ตัวเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะทานนะคะ ก็ให้เราบีบมะนาวลงไปสักหน่อยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยว โอ้โห แซ่บมากๆเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็โรยต้นหอมค่ะ โรยลงไปได้เลย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูอร่อยง่ายๆนะคะ ปลากระป๋องผัดไข่ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ